โทนี่โทนี่ชอปป่า <laughs> โอเคครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มไข่ Spooky อีกแล้วนะครับผมเป็นคลิปที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมผมจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะได้อลูคาดเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับมาเรามาเป็นการไม่เสียเวลานะผมแล้วก็มาคุยกับนามิเลยนะการที่เราแบบไปแต่งตัวเป็นชอปเปอร์แบบเผื่อนามิมันจะให้แบบว่าอลูคาดมานะเพราะว่าเราแบบเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันใช่ไหมนามิจังนะโอเคครับนี่ไข่ Spooky นะตอนนี้ผมก็เปิดไปแล้วทั้งหมด300 ไข่นะผมอีก 400 ไข่ก็การันตีก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วครับว่าในคลิปนี้ที่ผมจะทำเนี่ยผมต้องเปิดได้การันตีแน่นอนเพราะว่าที่ผมเปิดมาประมาณ 4-500 ที่ทำมาประมาณ 4-5 คลิปนี่ก็คือแบบ 200 400 200 400 200 400ไอ้200 400 นี่ก็คือแบบได้ตัวละครนะหมายถึงว่า 200 ไข่ปุ๊บก็ได้ตัวละคร 400 ไข่ก็ได้ตัวละครคือเผอิญแบบรอบที่แล้วที่คลิปที่ผมทำคือ200ไข่200 ไข่ได้ตัวละครนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้ก็น่าจะการันตีนั่นแหละโอเคน่าจะลืมลดเสียงหรือเปล่าโอ้โหว่าละ volume แบบเต็มเลยโอเคเปิดแค่2พอนะโอเคเราจะมาเปิดไข่กันเลยนะครับผมทั้งหมด100 ไข่นะครับผม ก็ candy ผมก็เหลือแค่70นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะทำการสุ่มหรือว่าขาย skin โซโลและกิมจอนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัว shiny หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอลูคาดตัวรับ shiny อะไรแบบนี้นะผมเราแบบแต่งตัวเป็นทอนี่ทอนี่ชอปป่าแล้วนะครับผม <laughs> แม่งชอบตัวเองว่ะเฮ้ยแม่งทอนี่ทอนี่ชอปป่าโอเคมาสุ่มกันเลยเดี๋ยวขอเช็ค skin ก่อนครับ โอเคแล้วก็ขาย skin ไปหมดแล้วประมาณ100ก็เดี๋ยวเปิดประมาณสัก7ไข่แล้วค่อยมาขายนะครับมันมี30 skin พอดีเลยไหนละไข่อยู่ไหนโอเคเปิดไปเลยครับ10 skin แรก เต้นด้วยเต้นด้วยเห็นฝรั่งมันชอบเต้นเปิดแล้วก็เต้น เบลอเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ลืมไปว่าเอาชอปเปอร์มาแม่งไอ้โซโลมันก็อยู่ในทีมในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่ใช่เหรอวะ อ๋อนั่นไงโซโลมารัวๆครับ <laughs> อ๋อไข่แรกน่าจะแบบดวงไม่ดีก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า น่าจะได้การันตีครับแต่มาดูกันนะครับว่าจะได้การันตีตัวอะไรซึ่งในอีเวนต์นี้ฮาโลวีนผมก็ได้มาครบแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮินามิ ตัวนี้ก็อีโวเรียบร้อยแล้วดูดิฮินามิ3ตัวเลยมาทำหอกอะไรกันเยอะแยะนะครับผม <laughs> แล้วก็ฮิดันเนี่ยฮิดันก็เก็บคิวเรียบร้อยแล้วก็รอผมรีวิวนะครับผมนะ สุดคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวผมเวลตันอีโวเลยแล้วรีวิวเหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรจะทำนะครับผมแล้วก็ซีซ่าหรือว่าแก๊สของเรานะครับผมนี่ได้มาแล้วทั้งหมด3ตัวนะครับผมต่อไปก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อลูคาดหรือเปล่านะแต่มันก็ต้องมาแล้วเนาะอลูคาดเนาะเหลือแค่มันตัวเดียวอ่ะในอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยที่ผมยังไม่ได้เนี่ยแล้วไม่ก็เป็นพวก shiny ก็ได้เอาเป็นตัวเดิมก็ได้แต่เป็น shiny นะโอเคมาเราจะทำการเดินสูตรนี่วนหนึ่งรอบแล้วก็เปิดเลยครับผมนี่สูตรเราต้องมีสูตรนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็ใช้ไม่ได้จริงหรอกทำเพื่อให้แบบตัวเองแบบ เขาว่าไงอะแบบ ปลอบใจตัวเองอะ <laughs> ทำเพื่อปลอบใจตัวเองอะเพราะว่าแบบเกลือไง โอเคกูเดินอ้อมเพื่อนอะไรแม่งเวียนหัวชิบหายเลยโอ้ย มา20ไข่ครับ ไป30ไข่ อาลูคาดอาลูคาด อาลูคาดสิจ๊ะ อาลูคาดได้บออาลูคาดเฮ้ย เดี๋ยวอ๋อนึกว่ามันแต่งตัวเป็นฮีดัน อาลูคาดหน่อยอ๋อไม่ได้ครับผมอาลูคาดของเรา ไปเดินไปเรื่อยๆครับ ยืนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันแบบน่าเบื่อเราต้องเดินไปเรื่อยๆ โซโล โซโล โซโลเอ้ยไม่ใช่โซโลโซโล อ่า ฮะกิมจอโซโลอ่าฮะโอเค เปิดไปอีก50ไข่แล้วครับผมตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้ว โซโลโอเคโซโลกิมจอ สองตัวนี้แบบกูเห็นบ่อยมากเลย <laughs> โอ้ย เดินมาหานามิเลยเฮ้ย เอาลูกขาดนะเอาลูกขาดรู้จักไหมฮะ นี่เดี๋ยวก็ไล่ลงเรือซะเลยนี่เฮ้ยตายเถอะกูต้องการลูกขาด เอา90ไข่แล้ว โอเคเราเปิดอีก10รอบหน้าน่าจะได้ต้องไปขาย skin ละ หรือว่าจะขายเลยดีวะ ขายเลยดีกว่าเนาะ เผื่อแบบมัน bug มันเบิกอะไรเผื่อเราได้ตัวลูกขาดอะไรเงี้ย มันจะ bug หายก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมกูขายไปก่อน ไปขายทิ้งให้หมดเลยครับ นี่ดูดิมันมาอะไรกันเยอะแยะ มาอะไรกันเยอะแยะโอ้ยตายแล้ว บอกมันกี่รอบแล้วเนี่ยโซโลกับกิมจอเนี่ยบอกว่าอย่าหลงไปหมู่บ้านโคโนฮะโอ้ย คาถาแยกเงาพันล่างสุ่มมานี่น่าจะพันตัวได้แล้วมั้งไอ้สองตัวนี้ นะแล้วก็ไอโอชิกับอะไรอีกเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะไม่รู้ไอเวนด้าเวนเดอร์อะไรนะ ลาวันเดอร์อะไรก็ไม่รู้โอเคมาเฮ้ย1,000พอดีเลยวะ candy เราสวยอยู่ โอเคมาเปิดต่อเลยครับไหนไข่อยู่ไหนอีก40ไข่ ตามจริงผมแต่งตัวเป็นทอนี่ทอที่ชอปเปอร์ก็คือมันจะแบบมันมีโมเดลตัวน้อยๆอยู่นะแบบคือเหมือน map นี้มันไม่สามารถใช้ตัวโมเดล2มิติได้มั้ง สงสัยต้องไปเล่น map Blox Fruits ก็รอติดตามไว้ผมไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่น map Blox Fruits เร็วๆนี้แหละตอนนี้แบบลูกค้าผมก็แบบน้อยๆลงแล้ว ไม่ค่อยมีละลูกค้าที่มาจ้างผมฟาร์มไอเนี่ยฟาร์มหาตัวซิดเนี่ย ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับลิงก์เฟซใต้คลิปนี้ รอบละ10 บาทให้ยืนเองนะครับผมไม่รับยืนให้นะ เพราะว่าแบบนี้ผมว่ามันน่าจะไม่สามารถเอาตัว2มิติมาได้โอเคได้ตัวทัตสึมากิมานะผมตัวนี้ผมไปเห็นเขาเล่นมันก็โหดอยู่ใช่ไหมถ้าอีโวแล้วมันจะสามารถผลักได้ใช่ไหม ถือว่าโกงเลยนะ เดี๋ยวผมต้องหาตัวมันมาแหละตัวมันมาแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพชรนะ เห็นไหมผมบอกแล้วมันต้องการันตีเอาเปิดไปรัวๆเลยอะ เนี่ยอีก10ไข่สุดท้ายก็อีก400เพชรเนี่ย โอ้ ผมบอกแล้วการันตีก็มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมถ้าฮานามิอีกนี่กูแบบปวดหัวเลยนะถ้าฮานามิอีกนี่กูปวดหัวเลยนะโอเคเรามาลุ้นกันนะครับทีละไข่พอ ออกตัวแรกอีก <laughs> บลอ มันช่างเสียวซะเหลือเกินอย่าเป็นฮานามิก็พอ ขออาลูคาดอาลูคาด เหมือนได้ยินเสียงฟรับนะน่าจะหล่อนไปเองนะผมรอ392แล้วนะ393โอเคเป็นโซโลคุง394ปิดตาก่อนเลย โอเคไม่ใช่ mythic ใช่ไหมถ้า mythic มันจะไม่ใช่เสียงแบบนี้395โอ้ no โอเคยังไม่ออกครับเป็นโซโลอีกแล้ว396โอเคยังไม่ออกนะครับถ้าเป็นเสียงแบบนี้โอ้โหเป็น skin กัดครับผมโอ้โหได้มา3ตัวแล้วมั้งเนี่ย skin กัดโอเคใครอยากซื้อก็ทักมาลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมเป็นลิงก์เฟซนะผมตอนนี้ก็มี2ตัวนะผมสำหรับ skin กัดแล้วก็ดัตนะครับผมนะ ดัตมี3 skin กัดมี2นะครับผม skin ละ30 บาทนะครับผมส่วน skin พวกตัวทองๆพวกนี้ skin ละ10 บาทนะครับผมอยากได้ตัวไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะผมขายตลอด24ชั่วโมงนะครับผมไอ้ตลอด24ชั่วโมงนี่ก็คือแบบตอบตอนไหนก็ได้ขายตอนนั้นแหละ มา397ครับปิดตาก่อน โอเคยังไม่ออกนะครับผมเป็นกิมจอนะครับผม398ครับผม โอเคยังไม่ออกนะครับผมกูว่าน่าจะ400พอดีโอเค399อ้าว อ้าว โอเคครับยังไม่ออกครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่าในคลิปนี้มันต้องได้การันตีแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็น pattern มาแล้วครับผม200 400 200 400 200 400 200แล้วก็รอบนี้นะครับการันตีแน่นอนครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดไข่สุดท้าย399นะครับผมก็จะไปขาย skin ก่อนนะครับผม มา ขาย skin แบบว่าเพื่อต้อนรับอาลูคาดเลยนะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดแบบเราดวงซวยแบบว่า400การันตีแล้วแบบไม่ได้ตัว mythic นี่แบบฮาเลยนะ <laughs> แบบว่าได้แบบ skin อย่างนี้ฮาเลยนะเนี่ย GM มันก็ต้องแบบคุยกับกูเป็นการส่วนตัวซะละโอเคมาครับไข่สุดท้าย399แล้วก็เหลืออีกไข่หนึ่งใช่ไหมนี่เป็น400นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรตัวที่ผมต้องการที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นอาลูคานะผมเป็นตัวลับของไข่นี้นะครับหรือไม่ก็เป็นตัว shiny ฮินันนะครับผมนะ2ตัวนี้แหละมาดูกัน Let's go อ้าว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  อ้าวอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยพ่อมึงอ่ะโอ้ โอ้ ไปพอใครอยากเป็นกำลังใจผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย